สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าพ้อกับยายภาดาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็สิมาคั้นส้มผักเนาะค่ะเนาะ หัวแรดิชค่ะพี่น้อง ภาษาเยอรมันเขาเจ้าก็สิเอิ้นรัดดิเซียนเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกพี่น้องที่ยายภาดา สิคั้นส้มผักนี่เนาะลองเบิ่งว่า <coughs> พอดีปลูกผักอยู่สวนมันหลายเนาะพี่น้อง ปลูกผักอยู่สวนมันหลายพี่น้องก็เลยสิลองมาคั้นส้มเบิ่งกะเป็นส้มผักเป็น เคลื่อน กิมจิอีสานเนาะพี่น้องเนาะก็ ใส่เกลือค่ะพี่น้อง มือล้างเอาเด้อค่ะคั้นกินเอง บ่ได้ใส่ถุงมือยากหรอกเนาะ ใส่เกลือ ใส่หลายในจักหน่อยค่ะพี่น้องสิได้ล้างออกอยู่พี่น้อง <coughs> เนาะ คั้นค่ะคั้น คั้นจนกว่าผักสินิ่มพู้นเนาะพี่น้องเนาะ กะคั้นแล้วก็จะได้ประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่นี่พี่น้อง คั้นจนกว่าเพิ่นเสียนใบเพิ่นสิยุบเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหัวมันน่ะยายก็สิเอาไว้แบบลักษณะนี้ละดองเป็นหัวเลยพี่น้องเนาะก็จะเป็นดองคือดอง ผักบัว ต้นกับหัวใส่กันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ล่างค่ะพี่น้องทำการล้างเนาะพี่น้องขอเวลาไปล้างกันเลยจ้ะ ล้างมาแล้วก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเราเฮาก็เตรียม ภาชนะ กะละมังละจ้ะมาใส่สำหรับ ปรุงอีกเทียนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตา ครั้งแรกของยายคือกันจ้ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด กิมจิอีสานเนาะส้มผัก แบบบ้านๆพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาก็สิมี เกลือ ชูรสน้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาใส่ไปเลยจ้ะ ขอโทษขออภัยจ้า เกลือ นิดหน่อยพี่น้องแล้วแต่ความชอบแม่พี่น้อง <coughs> ก็มีข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวเหนียวมีข้าวเจ้าก็ใส่ข้าวเจ้าค่ะเราคั้นแล้วแล้วก็จะได้ใส่น้ำมาเข้ามาน้ำเข้ามาพี่น้อง <laughs> เพิ่มความแซ่บเนาะ แบบดั้งเดิมแบบโบราณไหมพี่น้อง เฮาก็ เนาะ คลุกเข้าคลุกเข้าคลุกเข้าเข้าหากันพี่น้อง อ่ะคลุกเข้าคลุกเข้าเข้าหากัน คั่นเข้า คั่น ชูรสน้ำตาล น้ำตาลตัดนิดนึงพี่น้องเพื่อ มันจะสิบ่ได้ส้มเป็นแล่นจนเกินไปไหมพี่น้อง คลุกเข้าให้เข้ากันเฮาก็ชิมเบิ่ง รสชาติไหมพี่น้องว่ามันจะสิได้บ่ สิเค็มหรือสิคันเค็มหลายมันก็ บ่ได้เด้พี่น้องมันก็สิบ่เป็นส้มผักเนาะมันก็จะเค็มคัก เค็มจนกินบ่ได้พุ่นละเอามันพอดีพอดีพี่น้อง โคเลโคเลโคเลเข้ากันจังซี่ล่ะพี่น้อง มือนี่ก็คือล้างแล้วพี่น้องเฮ็ดกินเองพี่น้อง โคเลโคเลเนาะ เฮาก็จะเอามือเฮานี่ล่ะค่ะแตะแตะแตะชิมเบิ่งรสชาติ สุดท้ายเนาะ สุดท้ายยายก็สิใส่น้ำเข้ามาพี่น้อง น้ำเข้ามาน้ำซาวเข้าเฮาแล้วพี่น้องนี่ ใส่ให้ท่วมเลยจ้าใส่ให้ท่วม เนี่ย ใส่ให้ท่วม สวกท่วมผักเฮานั่นพี่น้อง แล้วก็ถิ่มไว้3 คืน 4 คืนเนาะพี่น้องแล้วแต่อากาศอากาศเมืองไทยมันร้อนคักๆก็อาจจะ2 มื้อ ก็สิกินได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มากินกับป่นกับแจ่วค่ะกินกับหยังก็ได้หมดค่ะกินกับบักพริกหน่วย โอ้ยแก้มเราขาวแห้งจะคักแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> คุณน่ะใส่ให้มันถ่วมพี่น้องเนี่ยมันก็จะประมาณนี้พี่น้องโอ้ยมันแข็งแข็งบ่ได้ค่ะพี่น้อง กะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนนี่เลยจ้าเบิ่งคลิปให้ได้จ้า สู้ๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามตอนต่อไปตอนมันเป็นส้มแล้วค่ะขอบคุณหลายๆจ้าบาย